แต่สิ่งที่ผมทำมันยังไม่ดีก็อยากให้เอามันกลับมาให้ทีไม่ใช่แค่หัวใจมันยังไม่ดีก็อยากจะขอเธอคืนมาสักทีถ้าหากว่าฉันนั้นมันไม่สำคัญเธอเลือกจะทิ้งฉันให้เป็นสำรองถ้าเธอจะไปฉันทำได้แค่ยอมทั้งที่หัวใจ
โอเค yeah
ฉันคือเธอ
yeah เธอจะทิ้งก็รีบทิ้ง ฉันไม่อยากดิ้น ความผูกพันลืมไม่หมดเอาให้สิ้น เพราะว่าสุดท้ายมันคงจะสาย ใจมันคงตายพังทลายจนลมกลิ้ง เหนื่อยที่จะวิ่งอ๋อเธอนั้นก็ชิ่งและจะกลับมา มันคงไม่ได้ ฉันไม่อยากกลับไปแล้ว มันวนกับที่เดิมๆ และสัญญานั้นเธอก็ลืมไปเหมือนเคย ไม่ต้องสรรหาคำใดๆมาเปรียบเปยคนอย่างฉันนั้นไม่คู่ควรหรอกกับเธอ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะอย่างน้อยฉันก็ยังได้รู้จักเธอ แต่ถ้าจำไว้เด้อ คนคืออายแค่ได้เจ็บไอ้สิเก็บไว้ในใจอย่าได้พอกันอีก
แต่สิ่งที่ผมทำมันยังไม่ดีก็อยากให้เอามันกลับมาให้ทีไม่ใช่แค่หัวใจมันยังไม่ดีก็อยากจะขอเธอคืนมาสักทีถ้าหากว่าฉันนั้นมันไม่สำคัญเธอเลือกจะทิ้งฉันให้เป็นสำรองถ้าเธอจะไปฉันทำได้แค่ยอมทั้งที่หัวใจฉัน
เลย Yeah.
ดี
คือเธอ
ปล่อยให้น้ำตาแล้วมาเดินต่อไป
ต่อไป
ฉันนั้นมันเอาแต่ใจเสื้อผ้าของเธอเอากลับบ้านไป
ว้าว บ้านไป
ใจไม่รู้ทำได้ไงที่จะไล่เธอออกจากบ้านในวันนั้น
อ๋อ วันนั้น
มันยังฝังอยู่ข้างในถึงเป็นเรื่องของเรามันจะไม่เป็นดังฝันและเธอก็ควรปล่อยฉันไปแต่ก็ดีเหมือนกันที่เธอได้เจอกับเขาคนนั้นเขามีเขาพร้อมกับเธอทุกอย่างเขาพร้อมให้เธอได้มากกว่าฉัน
ว้าว เดินฟัน ว้าว กับเขาคนนั้น ว้าว
มันต่างจากฉันยังจนและฉันเป็นคนที่ดื้อรั้นไม่แปลกที่เธอจะเดินจากไปแต่ว่าเรื่องของเราเอาเป็นว่าฉัน
แต่สิ่งที่ผมทำมันยังไม่ดีก็อยากให้เอามันกลับมาให้ทีไม่ใช่แค่หัวใจมันยังไม่ดีก็อยากจะขอเธอคืนมาสักทีถ้าหากว่าฉันนั้นมันไม่สำคัญเธอเลือกจะทิ้งฉันให้เป็นสำรองถ้าเธอจะไปฉันทำได้แค่ยอมทั้งที่หัวใจฉันคือเธอครอง
เจีย